สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำคลิปสปอยซีรีส์สามก๊ก ในฉบับคริสตศักราช 1994 กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 31 ถึง EP ที่ 33 กันแล้วนะครับ ในความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ขงเบ้งได้ไปขอความช่วยเหลือจากฝ่ายกันตัง ผ่านทางโลซก และได้ฝ่าเหล่าบรรดากุนซือของซุนกวน ที่พูดจาถากถางดูหมิ่นต่างๆ นานา แต่ในท้ายที่สุดแล้วขงเบ้งก็สามารถตอบกลับเหล่าบรรดากุนซือของกันตังจนหน้าหงายไปแทบทุกรายเลยนะครับ และเมื่อโลซกได้พาขงเบ้งเข้าไปพบซุนกวน เพื่อเล่าถึงข้อมูลกองกำลังของโจโฉที่บุกมา โลซกก็ได้กำชับกับขงเบ้งว่า พอเข้าไปพบซุนกวน ขงเบ้งต้องพูดว่าฝั่งกองกำลังของโจโฉนั้นมีไม่มาก เพื่อไม่ให้ซุนกวนนั้นตกใจกลัว และยอมร่วมมือกับเล่าปี่สู้ศึกโจโฉในครั้งนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าขงเบ้งจะไม่ยอมรับฟังนะครับ ขงเบ้งดันไปแจ้งว่ากองกำลังของโจโฉนั้นมีเป็นร้อยหมื่น ร่วมกับกองกำลังทหารของซีจิ๋วอีกหลายหมื่น พร้อมกับบอกให้ซุนกวนนั้นรีบยอมแพ้ซะ แต่หารู้ไม่ว่าการพูดแบบนี้ ยิ่งทำให้เป็นการจี้จุดของซุนกวน หรือเป็นการแหย่เสือให้โกรธ พร้อมที่จะกัดหรือทำศึกสู้กับโจโฉในทันที เมื่อเห็นดังนั้นเหล่าบรรดากุนซือฝ่ายบุ๋นจึงหันเข้าไปพบจิวยี่ เพื่อให้จิวยี่ช่วยพูดกับซุนกวนว่าไม่ให้สู้ศึกโจโฉในครั้งนี้ ซึ่งในใจลึกๆของจิวยี่นั้นก็อยากจะสู้ศึกอย่างแน่นอน เพราะจิวยี่นั้นเป็นขุนพลฝ่ายบู๊ และเมื่อโลซกได้พาขงเบ้งมาพบกับจิวยี่ ก็ปรากฏว่าขงเบ้งนั้นสามารถอ่านใจจิวยี่ออกได้ทุกเม็ดเลยก็ว่าได้ เพราะขงเบ้งนั้นรู้มาว่าฮูหยินของจิวยี่ นั่นก็คือแม่นางเสียวเกี้ยว เป็นหญิงที่งามเป็นอันดับสองของกันตังรองจากภรรยาของซุนกวนนั่นเอง ประกอบกับขงเบ้งก็ทราบมาว่าโจโฉนั้นมีความโปรดปรานในหญิงงาม เมื่อครั้งที่บุกไปตีเมืองต่างๆ โจโฉก็จะจับเอาหญิงงามมาบำเรอตน นั่นก็ทำให้ขงเบ้งบอกกับจิวยี่ว่า สาเหตุหนึ่งที่โจโฉต้องการบุกมาตีกันตังให้ได้ นั่นก็เพราะต้องการที่จะครอบครองแม่นางเสียวเกี้ยวมาเชยชมในยามแก่ชรา และก็ได้ผลนะครับจากการพูดของขงเบ้ง นั่นก็ทำให้จิวยี่ถึงขั้นกับใช้ดาบฟันลงที่โต๊ะ เพื่อเป็นสัญญาว่าตนนั้นจะเอาจริงเอาจังไม่ยอมกลับคำโดยเด็ดขาด และเมื่อครั้งที่จิวยี่เข้าพบกับซุนกวน ซึ่งซุนกวนก็ได้ถามความเห็นของจิวยี่เรื่องการสู้ศึกกับโจโฉ และจิวยี่ก็ได้แนะนำซุนกวนให้สู้ศึกเพื่อรักษาดินแดนบรรพบุรุษ และเพื่อเป็นการรักษาฮูหยินของตนไม่ให้ตกเป็นของโจโฉด้วยนั่นเอง แต่ในฝั่งของจิวยี่ก็ได้เกิดการระแวงในความเก่งของขงเบ้ง เพราะสามารถเดาใจคนออก และสามารถวางแผนการได้เหนือกว่าตน จึงคิดที่จะกำจัดขงเบ้งทิ้งเสีย แต่ก็เป็นโลซกแหละนะครับที่เข้ามาห้ามไว้ พร้อมกับแนะนำให้ใช้จูกัดจิน ซึ่งเป็นพี่ชายของขงเบ้ง ไปพูดเกลี้ยกล่อมให้ขงเบ้งมายอมสวามิภักดิ์กับกันตัง และเมื่อจูกัดจินพี่ชายของขงเบ้งไปเกลี้ยกล่อม ก็ปรากฏว่าถูกขงเบ้งนั้นเป็นฝ่ายพูดเกลี้ยกล่อมกลับมาซะเอง จนต้องถอยกลับมารายงานกับจิวยี่ว่าตนนั้นทำงานไม่สำเร็จ และเมื่อครั้งที่เล่าปี่ส่งกุนซือมาเพื่อดูข่าวคราวของขงเบ้ง แต่ก็โดนจิวยี่ปฏิเสธไม่ให้เข้าพบ และได้ส่งคำเชิญให้เล่าปี่มาร่วมกินเลี้ยงแทน และเมื่อเล่าปี่มาถึงงานเลี้ยงตามคำเชิญของจิวยี่ จิวยี่ก็ได้วางแผนที่จะโยนจอกสุราเป็นสัญญาณ ให้ทหารบุกเข้ามารุมทำร้ายเล่าปี่ให้ถึงแก่ความตาย แต่ก็ดูเหมือนว่าฝั่งของเล่าปี่นั้นก็สามารถอ่านเกมออกนะครับ เล่าปี่ได้ให้กวนอูติดตามมาเพื่อคุ้มกันความปลอดภัยของตน นอกจากนั้นจิวยี่ยังใช้อุบายในการกำจัดขงเบ้ง โดยการมอบหมายให้ขงเบ้งนั้นนำทหารไปเสบียงของโจโฉเพื่อตัดกำลังเสบียง เหมือนอุบายของเขาฮิวที่เคยเสนอให้โจโฉจนสามารถชนะศึกอ้วนสุดในครั้งที่ผ่านมา และเมื่อเล่าปี่มาถึงงานเลี้ยงพร้อมกับกวนอู พอร่วมดื่มกันได้สักพักหนึ่ง จิวยี่ก็ได้ถือจอกสุราขึ้น พร้อมที่จะโยนลงเพื่อเป็นสัญญาณ แต่เมื่อเหลือบไปเห็นกวนอูที่ยืนอยู่ข้างเล่าปี่ จิวยี่ก็ดันไม่กล้าที่จะทิ้งจอกลง เพราะกลัวว่ากวนอูนั้นจะหันมาทำลายตนเองจนถึงชีวิตเสียก่อน นี่ก็นับว่าจิวยี่สามารถอ่านสถานการณ์ได้อย่างแจ่มแจ้งนะครับ ในระหว่างนั้นโลซกก็มาตามขงเบ้ง และเล่าเรื่องราวที่เล่าปี่ถูกเชิญมากินเลี้ยง นั่นก็ทำให้ขงเบ้งทราบได้ทันทีว่าเจ้านายของตนกำลังตกอยู่ในอันตราย พร้อมกับรีบวิ่งไปดูเจ้านายของตนก่อนที่จะถูกรุมทำร้าย แต่เมื่อขงเบ้งมาถึง บริเวณงานเลี้ยง ขงเบ้งได้เหลือบไปเห็นกวนอูที่ยืนอยู่ข้างกายเล่าปี่ ก็ได้อุทานออกมาว่า นายข้าปลอดภัยแล้ว พร้อมกับเดินมารออยู่ที่เรือของเล่าปี่ เมื่อจิวยี่ไม่สามารถฆ่าเล่าปี่ตามที่เตรียมการไว้ เล่าปี่จึงได้อำลาและเดินทางกลับ เมื่อเดินทางมาลงเรือก็ได้พบกับกุนซือขงเบ้งที่นั่งรออยู่ ซึ่งก็เป็นโอกาสให้ขงเบ้งนั้นได้นัดแนะกับเล่าปี่ ให้ส่งคนมารับตนตามวันและเวลาที่กำหนดไว้ในจดหมาย เมื่อถึงวันออกศึกระหว่างแม่ทัพกำเหลงของฝั่งซุนกวน และแม่ทัพซัวมอของโจโฉ ก็ปรากฏว่าฝั่งของซัวมอนั้นพ่ายแพ้อย่างยับเยินหนีเอาตัวรอดมารายงานกับโจโฉ นั่นก็ทำให้โจโฉนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับสั่งให้ซัวมอกลับไปจัดทัพเรือเพื่อฝึกซ้อมทหารให้สู้รบทางน้ำ นอกจากนี้โจโฉก็ได้ส่งให้เจียวก้านไปเกลี้ยกล่อมจิวยี่ให้มาเข้ากับฝั่งของตน แต่ก็ดูเหมือนว่าจิวยี่นั้นจะรู้ทัน และได้เตรียมการรับแผนเพื่อรับการมาเยือนของเจียวก้านในครั้งนี้นะครับ และแผนที่ว่านั่นก็คือ เป็นแผนที่แกล้งให้เจียวก้านนั้นนำข่าวเท็จไปบอกกับโจโฉ และข่าวเท็จที่ว่านั่นก็คือเป็นการทำสารปลอม ร่วมการตกลงกับซัวมอที่ว่าซัวมอนั้นจะเป็นไส้ศึก และลอบทำร้ายโจโฉเพื่อนำหัวมามอบให้กับจิวยี่ พอเจียวก้านมาถึงจิวยี่ก็ได้จัดแจงต้อนรับเพื่อนเก่าเป็นอย่างดี พร้อมกับแกล้งดื่มเหล้าอย่างเมามาย จนเพ้อและขาดสติ และในที่สุดจิวยี่ก็ได้แกล้งพาเจียวก้านไปนอนร่วมกับกระโจมเดียวกันกับตน พร้อมกับแกล้งวางสารปลอมทิ้งไว้ในกระโจม จนเจียวก้านแอบไปค้นเจอ พอจิวยี่ตื่นขึ้นมาก็แกล้งพูดว่า สารที่วางไว้นั้นเป็นของจริง และไม่ควรให้เจียวก้านเข้ามาเห็นโดยเด็ดขาด นั่นก็ทำให้เจียวก้านนั้นเชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับว่าสารที่ตนไปพบเจอมานั้นเป็นเรื่องจริง จนทำให้เจียวก้านนั้นแอบนำสารไปมอบให้กับโจโฉในทันที เมื่อโจโฉได้อ่านก็เกิดโมโหและแค้นใจเป็นอย่างมาก บวกกับโจโฉนั้นเป็นคนขี้ระแวงตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ จึงได้สั่งให้ประหารซัวมอและเตียวบุญในทันที แต่พอทหารนำตัวทั้งสองออกไป โจโฉก็นึกขึ้นได้ว่า หรือว่านี่อาจจะเป็นกลลวงของจิวยี่ และเมื่อโจโฉให้นำตัวทหารทั้งสองกลับมา แทนที่ทหารจะนำตัวของแม่ทัพซัวมอและเตียวบุญกลับมา กลับกลายเป็นนำเอาหัวทั้งสองแม่ทัพมามอบให้กับโจโฉแทน เมื่อมีเหล่าบรรดาแม่ทัพทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊เข้ามาถามโจโฉว่าเกิดอะไรขึ้น โจโฉที่รู้ว่าตนเองนั้นทำผิดพลาด ที่สั่งประหารสองแม่ทัพไป โจโฉจึงได้พูดแก้ต่างว่า แม่ทัพทั้งสองนั้นคิดก่อกบฏ จึงต้องตัดหัวทิ้ง นี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นแนวทางการปกครองของโจโฉแหละนะครับ ที่โจโฉมักจะพูดอยู่สองอย่างนั่นก็คือ 1. เมื่อมีลูกน้องมาเสนอแนวคิดที่ดีเป็นประโยชน์ โจโฉก็มักจะพูดว่า ดีมากตรงกับความคิดที่ข้าคิดไว้ 2. เมื่อตนเองนั้นตัดสินใจผิดพลาด ก็มักจะโยนความผิดให้เป็นความผิดของลูกน้องให้รับกรรมแทน เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกน้องนั้นเสื่อมศรัทธาในตัวของตน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อครั้งที่โจโฉต้องการยันศึกจนเสบียงหมด โจโฉก็ได้โบยความผิดไปให้พ่อครัวอองลองว่าเป็นคนยักยอกเสบียง จนทำให้เสบียงในคลังหมดไป เพื่อเป็นการซื้อใจทหารและเพื่อไม่ให้เกิดการประท้วง มาในครั้งนี้โจโฉก็เกิดหูเบาโดนกลลวงของจิวยี่ พอนึกขึ้นได้โจโฉก็ได้บอกแค่ว่าสองแม่ทัพที่ตนสั่งฆ่านั้นคิดกบฏ และปลุกปั่นให้บรรดาทหารกระด่างกระเดื่องต่อการปกครองของตน ก็จบลงไปนะครับสำหรับการสปอยซีรีส์สามก๊กฉบับคริสตศักราช 1994 ใน EP ที่ 30 ถึง 33 แอดมินก็ต้องขอท่านผู้ชมคนละ 1 ไลค์และ 1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปการสปอยในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ